นะคะมีอย.นะคะ500เราไม่ขายเราขายเพียง300กล่องนึงมี10ซองซองหนึ่ง10กรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลค่ะ Slim Drink เฟปปูชิโน่กล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียงแค่200นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15กรัมค่ะ5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะอร่อยมากมีอย.นะคะขายส่งขายถูกที่สุดในประเทศไทยไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะสนใจโทรมาเลย 081-630-4622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะ Slim Drink Fiber กล่องละ500ไม่ขายเราขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะมีอย.ค่ะรับประทานก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงจะพุงแฟบเลยค่ะดีท็อกล้างลำไส้นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ตัวนี้นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองซองหนึ่ง15กรัมนะคะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะคนอื่นขาย590เราขายเพียงแค่200คนอื่นใส่5ซองเราใส่10ซองค่ะเป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งค่ะโทรมาเลยค่ะ 081-630-4622 หรือไลน์มาเลย @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ค่ะ Slim Drink Demon Berry นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองค่ะซองหนึ่ง15กรัมเป็นหัวเชื้อนะคะชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ กล่องหนึ่งนะคะ500ไม่ขายขายเพียงแค่205กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170นะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 นะคะ Line ID นะคะ @leena.gang Line มี @leena.gang ค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลรับประทานก่อนอาหารจะช่วยดักจับไขมันรับประทานหลังอาหารจะช่วยเผาผลาญและช่วยในการขับถ่ายค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศของผลไม้ตรงนี้นะคะสวยมากๆเลยเดี๋ยวให้ตากล้องถ่าย นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นช้างนะคะเป็นต้นไม้สวยๆทั้งนั้นในนี่คือสวนนงนุช จะเป็นลิ้นจี่อันนี้เป็นแก้วมังกรอันนี้เป็นแก้วค่ะ นะคะมีอินเสิร์ตตรงนี้อย่างทุเรียน มะม่วง เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นลองกอง อันนี้จะเป็นเงาะค่ะคุณผู้ชมเป็นกล้วย เงาะนะคะ ทำได้สวยมากเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นไม้ สวยมากเลยค่ะนี่อันนี้มีด้วยเนี่ย มีอันนี้มะยม นี่ให้คุณผู้ชมดูไปรอบๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะละกอค่ะมะละกอ นี่ค่ะอันนี้แคนตาลูป เห็นแคนตาลูปไหมคะ อันนี้กล้วยไข่ค่ะกล้วยไข่ อันนี้มะเฟือง อันนี้แตงโมเหลืองแตงโมเหลือง อันนี้ละมุดค่ะละมุดค่ะเห็นละมุดไหมคะ อันนี้อะไรอ่ะ แห้วอันนี้แห้ว อันนี้มะม่วงมะม่วง มะม่วงค่ะ อันนี้อะไรฝรั่งฝรั่ง อันนี้สับปะรด ดูสิคะ สวนนงนุชพัทยาสวยมาก ดูต้นไม้ดูบรรยากาศสิ สวยมากๆเลยค่ะอันนี้เป็น ส้มโอส้มโอ โอ้ยนี่กล้วยน้ำว้านี่กล้วยน้ำว้า โอ้ยอันนี้ทับทิม ว้าอันนี้มะขามมะขามอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ฟักทองฟักทองคุณผู้ชมข้าวโพด อันนี้ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะ นี่ดูจากนี่สับปะรดสับปะรด อันนี้ส้ม ส้มค่ะ นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย เอากระท้อนกระท้อนอันนี้น้อยหน่า โอ้ นี่ เดี๋ยวเอารถมารับตรงนี้ต้องซื้อบัตรตรงนี้ใช่ไหม ตามขึ้นไปซื้อบัตร